ห้า สิ่งที่คุณต้องรู้หากคุณกำลังเตรียมสอบวิชาภาษาอังกฤษก.พ.อยู่ หนึ่ง. โครงสร้างของข้อสอบ ข้อสอบประกอบด้วย part grammar vocab reading แล้วก็ conversation สอง. จุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง คุณอาจจะแม่นเรื่องคำศัพท์ แต่อ่อนเรื่อง grammar ก็ได้ สาม. มีหนังสือดี มีชัยไปมากกว่าครึ่ง ติวหรืออ่านจากหนังสือที่ดีทำให้เราเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น สี่. เทคนิคในการทำข้อสอบก็สำคัญนะ ถ้าเราโฟกัสถูกจุดในการทำข้อสอบ จะสามารถทำให้เราทำคะแนนได้ดียิ่งขึ้น และ ห้า. ฝึกทำข้อสอบอย่างสม่ำเสมอ นอกจากได้เห็นข้อสอบบ่อยๆ แล้วยังฝึกการบริหารเวลาในการทำข้อสอบด้วย และแน่นอนค่ะว่าในเล่มนี้มีทุกเทคนิคไว้ให้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือจุดสังเกตในการเลือกคำตอบใน part grammar หรือจะเป็น part vocab ที่รวมคำศัพท์ที่ออกสอบบ่อยๆ ในหัวข้อต่างๆ หรือจะเป็นเทคนิคประหยัดเวลาในการหาคำตอบใน part reading ก็รวมอยู่ในนี้ค่ะ ตอนนี้ทางเพจกำลังเปิด pre-order อยู่เลยนะคะ เข้ามาดูที่หน้าเพจได้เลยนะคะ เราหวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนสอบผ่านนะคะ